สวัสดีครับ แดงโปดชีวิตดินครับ คลิปนี้จะมาทำการดัดแปลงผานทำรุ่นข้าวโพดกันครับ ก็มื้อนี้ ที่มาแปลงไอ้ผาน ทำรุ่นข้าวโพดครับ อันนี้ของเดิมมันเป็น ปีกมันจะแคบ เวลาไป แทกในร่องข้าวโพดแล้วมัน มันร่องมันลึก แล้วมันบ่มันบ่กว้างครับ ก็เลยว่าจะ มาดัดแปลงมันใหม่ครับ ก็อีใส่ผานเก่ากับผานรถไถ ผานเก่า แล้วก็จะมาตัดเอา ตัดแล้วก็เอไปเฮ็ดเป็นปีกมันครับ อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่เราซื้อมาบางทีมันก็บ่ตรงกับงานที่เราเฮ็ดครับ เราก็ต้องเอามาแก้ไขดัดแปลงใหม่ครับให้มันตรงตามวัตถุประสงค์ของงานของเราครับ ของที่สร้างขึ้นมานี่บางทีคนเฮ็ดก็บ่ได้ใช้คนใช้ก็บ่ได้เฮ็ดครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเฮ็ดเครื่องมือให้มันตรงกับงานของเราให้ได้หลายที่สุดครับ อย่างตัวผมเองนี้มันก็บ่แม่นช่างเหล็กหรอกครับแต่บางทีเราก็ต้องมาหัดเฮ็ดไว้ เพราะบางทีถ้ามีหยังเสียหายเล็กๆน้อยๆเราจะได้ซ่อมเองได้ครับ อย่างตัวผมนี้จบช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับเลยมีพื้นฐานทางช่างเล็กน้อย ถ้าเปลี่ยนเปลี่ยนบ่มีพื้นฐานด้านช่างนี่ก็บ่แนะนำให้เฮ็ดนะครับ เพราะว่าถ้าใส่เครื่องมือบ่เป็นนี้มันก็เกิดอันตรายได้ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตัดผานออกมา ให้ได้สี่ส่วนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปประกอบอีกทีหนึ่งครับ ขึ้นโครงไว้ก่อนครับพี่น้อง ทีนี้เดี๋ยวก็จะ เชื่อม ฝีมือการเชื่อมนี้ก็บ่ได้ช่วยหรอกครับ เอาแค่พอให้มันใช้งานได้ก็พอแล้วครับ เน้นเอาไว้ใช้งานเองครับ เรียบร้อยแล้วครับ อาจจะบ่ค่อยแข็งแรงก็ได้ครับเดี๋ยวจะลองเอาไปใช้งานเบิ่งก่อน เพราะว่า อ่าผมบ่แม่นมืออาชีพครับบ่แม่นช่างมืออาชีพ กลับไปเบิ่งแบบเข้ามาแล้วก็ ลองมาเฮ็ดเบิ่ง เดี๋ยวเอาไปลองใช้งานเบิ่งก่อนครับ มันออกมาดีหรือเปล่าก็เดี๋ยวรู้กันครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ก่อนจากก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ขอบคุณครับ